เอาแล้ว กูแล้ว เอาแล้ว
ทั้งทั้ง ทั้งเลียงมาหรือเปล่า
เดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง มา
โอ้โอ้ โอ้โอ้
มา
เขาเอาอันนั้น
หงายท้องเลย โดนยิงตรงไหน
น้องยิงตรงขานิดเดียว
หายใจไม่ออกเหรอ
หายใจออกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปั๊มหัวใจให้ก่อน ซี พี อาร์ ครั้งที่หนึ่งน้องนุ่นเนตรชนก
อะไร
เอาหมอมาห้าคนพร้อมกับเป๊ปซี่หนึ่งแก้ว
เอาไปซี่มาทั้งทำไมนะ
ซี พีอาร์ ครั้งที่หนึ่งไปฮิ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 ป
โอ้ เออ ข้าว่าข้าจะตายเพราะทั้ง ซี พี อาร์ ข้านี่นั่นแหละ ซี พี อาร์ อะไรซี่โครงหลุดหมดเลย โอ้
เอาเจ้ายังไม่หายเหรอ ซี พี อาร์ ครั้งที่สองน้องนุ่นเนตรชนก
ใคร
เอาหมอมาสิบคน
โอ้ที่คุณ
เริ่มเลย ฮิปฮิป ฮิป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 
โอ้ ข้าว่า ทั้งจบมาไม่ได้จบแพทย์มาหรอก
ฉันเป็นแพทย์นะ
ปั๊มแรงเหมือนปั๊มหัวใจหมาเลย
ก็เจ้าเจ้า
ตายกันพอดี
ก็เจ้าไอเขาต้องช่วยเจ้าสิ เอาไออีกแล้ว
โอ้
ซี พี อาร์ ฮิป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 
โอ้ แนะนำให้ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ท่านไม่ต้องช่วยข้าเบื้องต้นหรอก ตอนขณะนี้หัวใจข้า
ไม่ได้ข้าหวั่นไหวหวั่นไหวต่อเสียงไอไงข้าจะได้ช่วยเจ้าเจ้ายังช่วยข้าเลย
หลุด
เจ้า
ไม่ได้ไอเลยข้างล่างนุ่นนุ่น
ไอหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเจ้าดูตัวสั่นๆนะ
ฮะ ข้าหนาวหรือเปล่าเลยนะนะ มันตามหัวใจตะกี้เลียดมันไปเลี้ยงไม่ทัน
อ๋อคิดว่าไอไง เอ้าใครไอวะเนี่ย
ใครใครไอไป
ฉันได้ยินเสียงไออะฮิป
เอ้ย
ฮิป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 
ไอเวงนั่นเขาไออยู่ข้างหลังแล้วนั่นน่ะ ใครไม่รู้มึงไออยู่ข้างหลังฉากงั้นน่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้เสียงข้าเลย
เอาไม่ใช่เสียงเจ้าเหรอ
มึงไปไอตรงอึ่งเลยปะ ปะ โอ้โอ้ ได้เลย ข้าว่าเลยข้าโทรหาหมอดีกว่า ตอนนี้หัวใจข้ารู้สึกว่ามันหลุดไปอยู่ตรงตูด
ทำไมอ่ะ
มันปั๊มตรงนี้แต่มันหลุดไปอยู่ตรงตูดค่ะ ท่านปั๊มแรงเกิน
ก็ข้าอยากช่วยชีวิตเจ้าบ้างไงเอ้า
เอ้ยไม่ใช่ ข้าไม่ได้เป็นอะไรเลยนั่นน่ะข้าหายแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ไปไปด้วยกัน
ไปด้วยกันดีกว่าข้า ข้ากลืนน้ำลายเฉยๆไม่มีอะไรเลย ไปเถอะท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้ามากหลายหรอก ปล่อยให้ข้าอยู่ตายตามยถากรรมก็ได้
อย่าไอนะ
โอเค